ก็ฝากความน่าสนใจของซีรีส์เรื่องนี้ด้วยนะครับ มีความน่าสนใจเยอะแยะมากมายเลยว่า เราย้อนไปในความรักที่เป็นไปไม่ได้ในสมัยนู้นดีกว่า ไม่สามารถถูกเปิดเผยได้ และก็ความสัมพันธ์ต่างๆ ไม่ใช่แค่ตัวผมกับรติ ก็จะมีนายน้อยเดชตัวเมฆตามความสัมพันธ์ของในครอบครัวอีก คือมันมี คอนฟ lict เยอะแยะมากมาย ความรักหลาย ๆ รูปแบบในเรื่องเดียว แล้วก็ไม่ใช่แค่ความโรแมนติกอย่างเดียวด้วย เรามีความ comedy ผสมเข้าไปด้วยครับ
ครับก็จารึกรติชาเนี่ยเสน่ห์ของมันอีกอย่างหนึ่งคือความรักแบบ original รักสมัยนั้นเนี่ยเขาจะค่อยๆรักนะคือสองคนนี้จะมีความเป็นแบบ ค่อยๆส่งจดหมายให้กันและกันแอบชวนเธอไปลอยกระทงนะนัดกัน3 ทุ่มหลังวัด จริงๆอะไรอย่างเงี้ยฮะหรือว่า จีบกันครั้งแรกไหมดีพาไปกินข้าวบ้าน <laughs> คือผมว่ามันเป็น moment ที่หาไม่ได้ในซีรีส์ modern เพราะฉะนั้นผมคิดว่ามันเป็นของ rare ทุกคน อยากจะให้ดูของ rare นี้นะครับ
สำหรับความน่าติดตามเรื่องนี้เอาจริงมันมีหลายอย่างมากหลายองค์ประกอบมาก
ใช่ แค่เป็นซีรีส์ของ GMMTV ก็น่าติดตามแล้ว
ๆและยิ่งเป็นพีเรียดเรื่องแรกของ GMMTV อะเฮ้ยมันแกไม่ดูไหวหรอ
ใช่ เออแล้วเป็นชนลำพีทำที่ชนลำพีที่แบบทำภาพสวยมาก
ใช่คือแบบเป็นกองที่เขาช่ำชองเกี่ยวกับการทำพีเรียดกันอย่างสูงนักแสดงคุณภาพนะครับเรื่องนี้
ๆทุกคนเลย
คือมันเป็นพีเรียดเรื่องแรกของ GMMTV เอาจริงไม่ต้องคิดแล้วปะ
แล้วไม่ใช่พีเรียดธรรมดาพีเรียด boy love
มันเป็นครั้งแรกหลายๆอย่างมากๆแล้วเราเต็มที่กับมันมาก
ก็ แต่ว่าใดๆเลยก็อยากให้ทุกคนเปิดใจ
ๆใช่
ลองดูพวกเราก่อนนะครับเพราะว่าเอาจริงพวกเราตั้งใจกับเรื่องนี้มากๆนะครับไม่ใช่แค่ตัวพวกเราสองคนแต่เป็นรวมถึงพี่เกตพี่อินนักแสดงท่านอื่นรวมถึงตัวผู้กำกับหรือว่าทีมงานเองตั้งใจในการทำผลงานเรื่องนี้ออกมามากๆนะครับก็อยากให้ทุกคนเปิดใจรับชมรับฟังผลงานเรื่องจารึกรติชานะครับ
ทั้งกายและใจของพี่จะคิดคำนึงถึงน้องรติแต่เพียงผู้เดียว
ทั้งกายและใจของน้อง จะคิดคำนึงถึงแต่พิธีแต่เพียงผู้เดียวเช่นกัน
จะฝ่าฟันด้วยกันจนสุดหัวใจ ความรัก ของฉันและเธอช่างอัศจรรย์